MG HS หลบไป เจ้าตลาด CR-V Minor Change ฟาดงวงใส่ด้วยขีปนาวุธ จริง ๆ ทุกคนก็ทราบกันดีแล้วว่า เป้าหมายของ MG HS นั่นก็คือการเป็นเจ้าตลาด SUV ที่มีความยาวตัวถังระดับ 4.5 เมตรขึ้นไป ขอเป็นเบอร์ 1 แซงหน้า Honda CR-V ด้วยเป้าหมายยอดขาย 1,000 คันต่อเดือน ย้ำนะครับ 1,000 คันต่อเดือน แต่ด้วยสภาวะเศรษฐกิจณช่วงเวลาเปิดตัว แล้วก็ปัจจัยรอบด้านตั้งแต่วันที่เปิดตัวจนถึงวันนี้ ซึ่งก็ติดเรื่องโควิด -19 ทำให้ MG HS ไม่สามารถทำยอดขายถึงเป้าหมายได้ แต่อย่างน้อยก็ขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งในกลุ่มได้หลายครั้งอยู่ดีครับ เมื่อ Honda เห็นเช่นนั้นรอช้าอยู่ใยล่ะ ต้องรีบเปิดตัว CR-V Minor Change ให้เร็วที่สุด หลังจากที่โดนเลื่อนเพราะพิษโควิด -19 กำหนดการเปิดตัวน่าจะได้เห็นเร็วๆนี้ และออปชันที่คุณจะได้เห็นจาก Honda CR-V Minor Change บอกเลยว่าตื่นตะลึงพอใช้การได้ แหล่งข้อมูลมาจากเอกสารที่ส่งให้บรรดาดีลเลอร์ครับ ได้แก่ เทคโนโลยีความปลอดภัย Honda Sensing หลังคาซันรูฟไฟฟ้าแบบพาโนรามา อุปกรณ์ชาร์จไฟแบบไร้สาย ระบบบันทึกตำแหน่งเบาะนั่งของผู้ขับขี่ ระบบเชื่อมต่อ Honda Connect ไฟเลี้ยวด้านหน้าใหม่แบบ Sequential กระจกมองหลังปรับลดแสงอัตโนมัติ กระจกมองข้างพับเก็บอัตโนมัติ ควบคุมด้วยรีโมทใหม่ รายละเอียดคาดว่าน่าจะโชว์ที่งานบางกอก International Motor Show 2020 นี้ครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ